ขึ้นน่ะอ้าวตายอ้าวตายเอาตายตัวใหญ่ตายโอ้ เชิดไอ้
One, two, three, four.
เอาเลยครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับตอนนี้อยู่กับผมคนดีคนเดิมนะฮะก็คือ Maser Gamer นั่นเองนะครับผมวันนี้นะฮะเท่าที่ผมเห็นนะตอนนี้เขามี skin เข้ามาใหม่นะรู้สึกว่าจะมีหลาย skin เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงฮะเราจะตั้งชื่อว่า Thailand Number 1 ไปเลยนะครับผมตอนนี้นะโอ้โหตัวใหญ่โอ้โหตัดหน้าโอ้โหเกือบตัดหน้าได้ตอนนี้เข้ามาอยู่กลางวงเลยโอ้ยเก็บหอมรอมริบเก็บหอมรอมริบเอ้ยนี่กะเอาเรียบร้อยครับผมโอ้โห เก็บด่วนๆเลยครับเก็บด่วนๆเลยครับว้าวโอ้ยเกือบชนเกือบชนโอ้โหเกือบชนครับโอ้โหผมมาคะแนน 1,200 แล้วคะแนน 1,200 แล้วอ้าวไอ้แดงน้อยทำไมมาชนพี่อะครับโอ้แดงน้อยเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ต้องสายแบบดิฟล้อพังนะดิฟล้อพังเลยโอ้โหดูการโอ้โหตัวใหญ่ตายอีกแล้วตัวใหญ่ตายอีกโอ้โหอย่าโอ้ยเกือบโอ้ยหาเมาส์แทบไม่เจอนะอย่าตื่นเต้นโอ้โหข้างหลังตายข้างหลังตายตรงนี้ก็ตายโอ้โหเพื่อนใจเย็นข้างหลังเมื่อกี้ตรงนี้เห็นเมื่อกี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนวะหายไปแล้วโอ้โหทำไมตายเยอะจังเลยแถวนี้โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า เฮ้ยอันนี้มันใช่ตัวของเราป่าวะดูดีๆดูดีๆสีมันไม่ใช่ของเราโอ้โหเกือบไปชนละ นึกว่าสีของเรานะเมื่อกี้เราเกือบเข้าไปแบบไปเก็บแล้วนะครับโอ้ยสวัสดีครับเบลคอปครับเบลคอปอ่านถูกหรือเปล่านี่ไง เราต้องออกจากแถวๆตรงนี้ก่อนนะแถวนี้มันไม่ค่อยปลอดภัยเลยนะความรู้สึกของผมมันบอกอย่างนั้นนะตอนนี้เรายังไม่ติดชาร์ตนะยังไม่ติดชาร์ตเพราะว่าคะแนนเราแค่ 4,000 กว่าๆเองนะยังไม่ถือว่าสูงเท่าไหร่นะครับเฮ้ยตรงนั้นมีคนตายมีคนตายโอ้โหโอ้โห โอ้โหเก็บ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 โอ้ยเก็บ เก็บครับกลืนน้ำลายเลยครับจังหวะนี้ไหนครับ Thailand number one you know Thailand number one bitch อ๋อ 7,700 ครับโอ้โหตาแรกเรามาเราก็โหดเลยอะเราโหดเลยอะโอ้โห มาครับไอ้งูเขียวเล็ก งูเขียวเล็กมาทำอะไรอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยปะโถเอ้ยเฮ้ยตรงนั้นมีคนตายมีคนตายโอ้โหนี่ไงรัดเลยนะ พยายามที่จะมาลิกแลกลอกแลกเนี่ยนะดูมันพยายามที่จะตัดหน้าเราพยายามที่จะตัดหน้าเราเหรอเอาเรียบร้อยเจอ <laughs> บังอาจมากๆเลยนะ เจ้าบังอาจมากๆเลยนะที่จะมาฆ่าเรานะ เอ้ ยตีโค้งกลับตีโค้งกลับโอ้โหเกือบมาละเมื่อกี้ทำเลมันไม่ค่อยดีไม่ค่อยเหมาะเลยนะมันไม่ค่อยเหมาะเลยนะไอ้เมื่อกี้ ไอ้งูเขียวเล็กมันพยายามที่จะเล่นท่ากับเรานะเล่นท่ายากท่ามากนะ โอเคตอนนี้คะแนนเรา 8,001 แล้วนะครับค่อนข้างสูงนะคะแนนเราใช่ย่อยที่ไหนล่ะเฮ้ย The Wolf The Wolf นี่ไง The Wolf นะมันมีช่องให้มันออกอยู่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจูด เอ้ยตัดหน้าไม่ได้โหถ้าเราเลี้ยวเข้าไปนี่เราอาจจะเป็นผู้ที่เสียชีวิตเองได้นะครับเดี๋ยวเราต้องแบบใจเย็นนะใจเย็นอย่าตื่นเต้นนะพยายามอย่าตื่นเต้นเล่นเกมพวกนี้เราต้องพยายามอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นถ้าเราตื่นเต้นเนี่ยเราอาจจะตายได้เลยนะครับเฮ้ยตัดหน้า <laughs> โอ้ยแม่งเอ้ยจะตัดหน้าแม่งเลี้ยวออกก่อนอ่ะโธ่เมื่อกี้มันเป็นแค่การ warm ๆนะฮะการที่เราเอาจริงเนี่ยมันจะทำให้เราขึ้นอันดับหนึ่งได้ไวเกินไป <laughs> ก็โม้ไปเรื่อยโอเคตอนแรกเราต้องฟาร์มก่อนเลยอะเราสดเกินไปนะตามเมื่อกี้ค่อนข้างที่จะสดสดจนเปื่อยนะครับเฮ้ยหวัดดีเพื่อนโอ้ อาชูแวบแฮปนี่ไงโดนเต็มๆเลยอาชูแวบแฮปอาเก็บไปสอน double kill bitch ไอ้อะไรเนี่ยคาเบลคอปตัวเล็กๆเอ้ยมันมาอะไรของมันวะทำไมมันดูแบบลื่นไหลลื่นไหลลื่นไหลโอ้ยเก็บไป3เก็บไป4โอ้โหฟอควาเคียร์ เก็บไป4เราต้องเก็บไป5โอ้จังหวะนี้ครับผมนะถ้าเป็นฮอนนี่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น genocide เก็บไหมฮะอาจจะเก็บไป6อ่ะจะ เฮ้ย ยังไงอ่ะเก็บไป7โอ้โหเก็บรัวๆเก็บรัวๆเก็บไป8เก็บไป9โอ้โหเก็บไป9แล้วครับผมโอ้โหข้างล่างเหมือนจะมีคนเสียชีวิตอ่ะเก็บไป10ไหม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  โอ้โหร่างกายเราแบบ มันปะทะเกินไป <laughs> ตามเมื่อกี้อันนี้ต้องพูดเลยว่ามันเราไปปะทะเกินไปนะบางทีเราก็ต้องอย่าไปปะทะอะไรให้มันมากๆความเอ้ยนั่น step มันค่อนข้างที่จะพลิ้วไวพลิ้วไวเนื้อทรายนำเฮ้ยตรงนั้นมีคนตายมีคนตายขอเก็บหน่อยขอเก็บหน่อยขอเก็บหน่อยโอ้โหเก็บขอบขอบเก็บขอบขอบเล่นท่ายากท่ามาก โหมาเก็บขอบขอบก็ได้นะไอ้ตรงนี้ก็มีโอ้ ยต่ำหมด หน้าต่ำเลยเมื่อกี้ เฮ้ยมีคนตายตรงนั้นมีคนตายเฮ้ยอ้าวมีคนมาชนเรามันก็เป็นผู้ที่ตายนี่ไงอ่านชัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉันอุ้ย ไอ้นี่มันพยายามที่จะเล่นท่ากับเรานะเราต้องพยายามอย่าประมาทมันนะครับไอ้นี่มันไม่ได้นะ มันค่อนข้างที่ step มันค่อนข้างที่จะได้อยู่นะโอ้โหตรงนี้มีคนตายมีคนตายเก็บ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 แบบชิวๆเก็บแบบชิวๆไม่ต้องเร่ง speed ไม่ต้องเก็บแบบ มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ครับนี่ครับตัดหน้าครับผมโอ้ไอตัวนี้ตัวใหญ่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 ตามมันไปตามมันไปอาจจะมีประเด็นก็ได้อาจจะมีปลาเค็มอาจจะมีปลาเด้งทางสังคมโอ้ยตรงนี้มีคนตายด้วยนะขอเก็บหน่อยนะโอ้โห เฮ้ยออกไปออกไปจะเก็บออกไปจะเก็บออกไปจะเก็บโอเคครับเก็บเก็บเงีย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 บ <laughs> ลักเล็กขโมยน้อย ลักเล็กขโมยน้อยตาดีได้ตายายเสียฮะ อะไรเนี่ยมุกอะไรโอ้พระเจ้า ไปครับเฮ้ยเจ้าตัวเล็กอย่ามายุ่งกับเรานะอย่ามายุ่งกับเรานะบางทีนายก็ยุ่งกับเราเกินไปนะเอ้ยเจ้าชูเวฟกัปตันเมกาเพื่อนกัปตันเมกาเพื่อนกัปตันเมกาไปไหนกัปตันเมกา <laughs> กินนิ่มครับกัปตันเป็นไงครับช่วงนี้ Civil War จบแล้วใช่ไหม Civil War อ่ะ Civil War เฮ้ย Minecraft Minecraft ชื่อนี่มันน่าโดนจริงๆเลย Minecraft เนี่ยเฮ้ยชื่อมันน่าโดนจริงๆเลยโอ้โหตรงนี้มีคนตายโอ้โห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 มีคนตายมีคนตายเก็บให้หมดเก็บให้หมดครับโอ้โหโอ้โห โอ้โห3,000คะแนน 3,000 เลยครับจังหวะนี้ อุ้ยไอตัวเล็กแม่งตัวเล็กแม่งเกือบช้อนโอ้ยโอ้ยอย่าใจเย็นเพื่อนโหเห็นตัวเราใหญ่หน่อยไม่ได้เลยนะโอ้โห เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมเอ้ยโอ้โห มาทำอะไรกันเยอะแยะครับแถวนี้ โอ้โหแถวนี้เนี่ยมันเดือดมากๆคะแนน 5,000 เลยครับเอ้ยที่6ที่6ดูชื่อมัน โอ้โหบ่งบอกเลยว่าคนไทย 100% ไทย 100% ไทยด้วยนะ มาครับโอ้โห ตอนนี้เรานี่บอกเลยว่า เฟี้ยวฟ้าวนะเฟี้ยวฟ้าวมากๆเลยเฮ้ยตัวใหญ่เหมือนกันเราต้องงัดกับตัวใหญ่เหมือนกันป่ะ ไม่ต้องหรอกนะสงสารมันนะครับมาคะแนน 5,000 แล้วตอนนี้บอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดเนี่ยไอ้พวกตัวประมาณเนี่ยมันจะเริ่มมองหาเราแล้วมันจะเริ่มมองหาเหยื่อแล้วละ เพราะว่ามันต้องการที่จะทำอะไรสักอย่างอ่ะเนี่ยมันต้องการที่จะทำอะไรสักอย่างนะเรียบร้อย <laughs> ทำอะไรเหรอจ๊ะเจ้าแดงน้อยไม่ได้แดกพี่หรอกไอ้น้องเอ้ยไอ้ข้างบนนั้นตัวอะไรอ่ะ ไอ้หวัดดีเพื่อนตัวใหญ่เหมือนกันนะเรานะฮะตัวใหญ่เหมือนกันนะตัวใหญ่เหมือนกันนะเรานะเอ้ยมันเห็นนายจะแข่งกับเราเปล่าเรา The Flash นะเพื่อนนาย the อะไร the คอนโดป่ะ The Flash กับ the คอนโดเอ้ยหวัดดีเพื่อนนี่อ๋อเรียบร้อยครับผมโอ้ยเก็บนี่ไง drift ต้องรีบ drift ออกนะวงเลี้ยวกว้างไปหน่อยแต่ว่าต้องรีบ drift ออกเอ้ย เห็นเฮ้ยมีคนตายมีคนตายมีคนตายเอาจ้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 า โอ้โห 7,000 แล้ว 7,000 คะแนนติดหรือยังยังไม่ติดอันดับนะ เจ็บจุงเบยอ่ะรีบออกมาจากแถวนี้ก่อนดีกว่าแถวนี้มันอันตรายเหลือเกินนะ เอายังไงอุ้ยนั่นมันรอดมาได้ไงวะเฮ้ยโอ้โห มันรอดตัวเข้าออกมาได้ไงวะเฟี้ยวเกินไปแล้ว นะมันจะโหดเกินไปแล้วนะครับคุณผู้ชม เอามาชนเราทำไมอ่ะโอ้โหเรากำลังตั้งแคมป์อยู่นายมาชนเราทำไมครับอย่างนี้ผมก็แซบเลยแซบเลยครับจังหวะนี้แซบเลยแซบเลยครับผมโอ้โห หมื่นแล้ว ไทยแลนด์นัมเบอร์วันขึ้นอันดับ 6 แล้วครับผม โอ้โห แต่ที่ 1 ไม่คะแนนมันเยอะจริง อันนี้ต้องยอมรับเลย ยอมรับว่าคะแนนมันเยอะจริงนะครับผม แต่ไทยแลนด์นัมเบอร์วันเรานะเรายังคงความที่เป็นไทยแลนด์นัมเบอร์วันโอ้ยตอนนี้ครับไทยแลนด์นัมเบอร์วันนะ แต่ว่าชื่อยังไม่อยู่นัมเบอร์วันเลยอะทำไมยังไม่อยู่ฮะหาเรื่องตอนนี้เริ่มมีมารมาผจญ เริ่มมีมารที่จะมาผจญนะเราตอนนี้เราต้องอย่าประมาทนะ เฮ้ย อันดับ 4 ว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ตอนนี้เราขึ้นมาเป็นอันดับ 4 แล้ว อันดับ 4 นะ อันดับ 4 เลยทีเดียว ไปครับติดเนตัสวิ่งไปแล้วครับผมไปแล้วไม่แบบไม่สนใจอะไร อ้าวไอ้นี่มาชนทำไม ต้องการอะไร ขอบคุณ ขอบคุณที่มาเพิ่มคะแนนให้กันนะ โอเคนะ ไปก่อนนะชวบชวบอ้าวตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆก็แวะมาชนทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจ คือแบบมาแจกแต้มหรือเปล่า เห็นแบบคนไทยเหมือนกันคนไทยเหมือนกันเรารักกันเราจะมาให้คะแนนกัน เอ้ยเอ้ยมาไงจานมาไง โอ้โหตรงนี้มีปลาเค็ม ตรงนี้มีปลาเค็ม โอ้โอ้ shit โอ้ shit ดิบดิบไปเลยเร็วๆโอ้ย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 มาติดกับดักแล้ว ติดกับดักแล้วเจ็บจุงบอยอ่ะมีคนตายอีกแล้ว มีคนตายอีกแล้วเก็บให้หมดทุกสกอร์เก็บให้หมดทุกสกอร์เก็บให้หมดทุกสกอร์อ้าวมีคนตายไอ้คิวไอ้นี่ทีหลังไอ้นี่เก็บไว้ทีหลังนะครับ ตอนนี้ขอเก็บไปพวกข้างในก่อนไอ้ข้างหลังนี่ทีหลังอะไรจะไปไหนจ๊ะไม่ให้รอดหรอกนะจ๊ะคนสวยนะจ๊ะไม่ให้รอดนะจ๊ะไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะจะทำมาเป็นขดตัวขดตัวหลบไงมันปล่อยไว้เดี๋ยวตัวเรามันบีบเข้าไปเองนะเรากินแบบชิวๆนะชิวๆมาฟักอะมาโอ้โห17,000 ไทยแลนด์ number 2 แล้วครับไทยแลนด์ตอนนี้อยู่อันดับ 2นะครับผม Thailand number 2 อ้าวพิวดี้พายบัดดีพิวดี้พิวดี้พิวดี้น่าจะเอาไงอ่ะเอ้ยตรงนี้มีศพขอเก็บศพหน่อย รถกู้ภัยมาแล้วขอเก็บศพหน่อยได้ไหมอาจจะก็จะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเจไม่ดีไม่ดีอ้าว ไปชนเขาทำไอ้ยโอ้ยเกือบเกือบโอ้ยมันพยายามที่จะตัดหน้าเรา มันพยายามที่จะตัดหน้าเราอ้าวงงพยายามที่จะหาเรื่องเราแล้วตายเองนี่คืออะไรอ่ะฮะไม่เข้าใจเลยนะครับ Thailand number one number two ตอนนี้ Thailand number 1 อยู่อันดับ 2 นะ ตอนนี้เราไม่ขึ้นที่ 1 ไม่เป็นไรนะฮะ แต่ว่าเราค่อนข้างที่จะพอใจในผลงานแล้วนะ ค่อนข้างพอใจในผลงาน เออเออมีคนตายเลี้ยว เนี่ยเวลาเราตัวใหญ่วงเลี้ยวเราจะกว้างนะฮะ มันทำให้เราเล่นค่อนข้างยากนิดนึง ค่อนข้างยากนิดนึงมันก็จะมีมารผจญนะ จะมีมารผจญมาคอยแบบทำให้เราเขวไขว้เขว คือตอนเนี้ยโอ้โหมันมีคนขึ้นมาเป็นอันดับ2แทนเราว่ะ ใครวะมาบังอาจมาเป็นอันดับ2แทนเราว่ะขออ้อมก่อนนะขอพิยดาก่อนนะพิยดาเกมมิ่งอ้อมนะครับดูมันพยายามที่จะแบบเล่นท่าเอ๊ะจ๊ะอุ้ยเกือบชนตูดมัน เฮ้ยเจ๊จ้า ยังไงอ้อมเกมมิ่งอ่ะจ๊ะนั่นพยายามเล่นท่ามากท่ายากนะอ่ะจ๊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 ะนั่นนั่นนั่นเห็นอ่ะจ๊ะจ๊ะจ๊ะลาลาลา ปล่อยให้มันตายเองดีกว่าเราเอาหัวเรามาไกลๆจากตัวดีกว่า ปล่อยมันวนอยู่งั้นฮะปล่อยมันวนอยู่งั้นน่ะอ่ะปล่อยมันวนต่อไปเอ้ยเดี๋ยวมีคนที่จะต้องการที่จะอ้อมเรา มีคนต้องการที่จะอ้อมเรา เราไม่ให้มันอ้อม เราพยายามฉีกตัวออกมาก่อนนะ พยายามฉีกตัวออกมาก่อนนะเอ้ยตัวเล็กตัวเล็กไปหวานตัวเล็กไปหวานแล้วอ่ะเก็บก่อนเจลลี่ร้อยเจลลี่น้อยไปไหนจะเจลลี่อ่ะเจลลี่น้อยมัน sense มันไวมันรู้เจลลี่น้อย sense มันรู้นะ โอเค อ่ะเจ นั่นนั่นนั่น โอ้ sense มันค่อนข้างที่จะถือว่านะสุดยอดจริง นัก drift ในตำนาน แห่งภูเขาอากินะนะโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่เราต้องไปวัดกับตัวใหญ่หน่อยปะรู้สึกว่าไอ้ตัวใหญ่ตัวเมื่อกี้มันพยายามที่จะเลี้ยวออกไปข้างนอก map นะแต่เราผมไม่ใช่สไตล์ที่จะไปอยู่ข้างนอก map ไงคนอย่างผมมันต้องแบบอยู่ข้างใน map อะนะคือมันอยู่ข้างนอก map มันอ่อนเกินอะมันอ่อนเกินเนี่ยมันอ่อนเกินมันอ่อนเกินอะ <laughs> You want me อะ you want อะไรนะ you what made แปลว่าอะไรวะช่างหัวมันนะแต่ตอนนี้เราเล่นมาแล้วเราเล่นมาแล้วไอแดงน่าจะพยายามที่จะนะหาจังหวะที่จะลิกล็อกลิกล็อกนะมันหาจังหวะไม่ได้ง่ายๆนะครับที่จะมาฆ่าเราเนี่ยฮะเฮ้ยมันพยายามให้ไอ้นี่มาช่วยอยู่วะเฮ้ยไอ้ข้างนอกมันพยายามที่อ้าวตาย เอาตายเฮ้ยยังไงอะไรอะไรยังไงจะมาเอ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบโอ้ยเมื่อกี้วงเลี้ยวเราค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรเลยนะเกือบหัวไปชนมาแล้วเกือบตายนะครับเฮ้ยคะแนนเรา 20,000 แล้วตอนนี้เราต้อง เพิ่มหาทางเพิ่มคะแนนไวๆแล้วนะรู้สึกว่าแบบคะแนนมันเริ่มบักๆแล้วนะอ้าวหวัดดีเคียวบขอบอาจ้าจ้าจ้า <laughs> พยายามจะหาทางออกแต่มันออกไม่ได้จริงๆฮะโอเคครับได้เวลาที่เราจะไป ตรงกลางกลาง map แล้วนะครับผมไปตรงกลางกลาง map แล้วจะใช่ มันพยายามหนีมีคนพยายามหนีมีคนพยายามที่จะหนี โอเคไม่เป็นไรเราเก็บไอ้พวกตัวเล็กๆนี่ก็ได้นะเก็บพวกตัวเล็กๆนี่ก็ได้เอามาอยู่ด้วยกันในนั้นแหละปลอดภัยดีอ่ะเก็บไปสิเก็บไปสิเก็บไปสิอยู่ข้างในนั้นก็เก็บไปเลยไม่เคยว่าอะไรนะนั่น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 พยายามที่จะเล่นท่ายากท่ามากท่าน้อยอาจจะนั่นน่ะไม่โผล่หัวออกไปหรอกอ่ะน่ะไม่โผล่หัวเข้าไปอ่ะทำไงอ่ะไม่โผล่หัวเข้าไปอ่ะ หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์คือถ้าผมไม่โผล่หัวเข้าไปผมเขาก็ไม่มีทางที่จะโฉบหัวผมได้นั่นเองผมก็ไม่ตายนะตอนนี้อยากไปตรงที่แบบคนมันเยอะๆอะได้ไหมอะคนมันเยอะๆอะแล้วไอ้นี่มันเมื่อกี้มันกินอะไรในอาณาเขตของผมกินอะไรในอาณาเขตของผมคือผมแบบสร้างอาณาเขตไว้คุณจะมาหากินแถวนี้ไม่ได้นะผมเยี่ยวรถเสาไปแล้วอะแน่ๆพยายามจะมาตัดหน้าผมไม่โง่ซ้ำสองหรอกครับผมบอกเลยนะผมเคยทำพลาดมาแล้วแต่ผมจะไม่พลาดอีกรอบแน่นอนนะครับนั่น พยายามนะมัน wannabe นะมันพยายามนะพยายามที่จะเป็นตัวใหญ่ให้ได้นะครับโอเคครับผมมา Thailand number 3 เอ้ย What? กำลังดูคะแนนอยู่ไม่ได้ดูตัวแม่งเอ้ย โอเคครับผมส่วนคลิปนี้ก็คงต้องลาเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะวันนี้ผมไม่สามารถพาไทยแลนด์นะฮะขึ้นไปอยู่ number one ได้นะครับผมยังไงก็ต้องฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยพาไทยแลนด์ขึ้นไปอยู่อันดับ1ให้ได้นะครับผมโอเคครับส่วนคลิปนี้คงต้องลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe นะครับเดี๋ยวจะมีปุ่มให้กด Subscribe ขึ้นข้างบนนะฮะสามารถกดได้ที่ปุ่มตรงหน้าจอเลยนะครับผมโอเคครับส่วนคลิปนี้คงต้องลาคุณผู้ชมทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็เหมือนเดิมครับผมอย่าพยายามไปหัวร้อนกับเกมนะอย่าทำเหมือนผมเลยนะผมนี่หัวร้อนจนแบบหัวแทบไหม้แล้วนะครับส่วนคลิปนี้คงต้องลาเพียงเท่านี้ก่อนนะจ้าบ๊ายบาย